สวัสดีครับทุกคน ชีวิตในต่างแดน ชีวิตคือการเดินทางนะครับผม ผมก็มายกแฟร์แท็กนะครับ ไปเป็นครูมวยครับ อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะครับ นี่คืออากาศหิมะกำลังตกนะครับ รถไฟนะครับ รถไฟนะครับ รถไฟที่นี่ก็ประมาณสองชั้นนะทุกคน ประมาณนี้นะครับผม ก็นี่ วันนี้จะเดินทางไปเมืองกัวเปียวนะครับ ไปสัมมนามวยไทยนะครับ แล้วก็ลาห์ตินะครับ เมืองโกวาลา แล้วก็เฮลซิงกินะครับผม นี่คือเก็บบรรยากาศหิมะกำลังตกนะครับ ชีวิตในต่างแดนนะครับผม เมืองโอลูนะครับ ประเทศฟินแลนด์นะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะลงในคลิปหน้านะครับ ไลฟ์สไตล์นะครับ ชีวิตในต่างแดนนะครับ ครูมวยไทยในต่างแดนนะครับ กำลังยกแฟร์แท็ก สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ ไลฟ์หน้านะครับผม คลิปหน้านะครับ